การทำให้รักแล้วจากไปภาษาอังกฤษว่ายังไงนะคะ Hello, it's Teacher Hannah. Today I'm going to share to you one term about love. การทำให้รักแล้วจากไป ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า love bombing คำว่า love bombing เนี่ย แปลตรงตัวนะ คือการปาระเบิดความรัก ฟังแล้วรู้สึกดีใช่ไหมคะ แต่ทีเนี้ยด้วยคำนี้จะบอกว่าจะมาเสนอในแง่ลบนิดนึงคำว่า love bombing เนี่ยนักจิตวิทยาเตือนว่ามันเป็นการกระทำหนึ่งที่สามารถไปในเชิงของการ abuse หรือทารุณกรรมทางความรู้สึกได้คำว่า love bombing นะคะ คือการทำทุกอย่างให้อีกฝ่ายหลงเชื่อ หลงรัก แม้ว่าเพิ่งจะเจอกัน มันเป็นเหมือนการหลอกให้รักอะค่ะ love bombing ไม่ว่าจะเป็นวิธีการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการพูดคำหวาน การกระทำเหมือนรักจนขาดอีกฝ่ายไม่ได้ การกระทำเหมือนรักจนแบบฉันไม่มีชีวิตอยู่ได้ถ้าไม่มีเธอ ซึ่งจะทำเฉพาะแรก ๆ เท่านั้น เดี๋ยวเรามาเรียนคำศัพท์ที่เราควรจะรู้กันตาม strategy นะว่าเขาใช้ strategy อะไรบ้าง อ่ะคำศัพท์แรกนะคะคำว่า lavish lavish gift ก็คือให้ของขวัญหรือเปย์ของขวัญแบบอย่างฟุ่มเฟือยเลย เปย์ได้เปย์อ่ะ อันที่สองคำว่า unstoppable compliments ก็คือชมไม่หยุดหย่อน คำศัพท์ที่ควรรู้ต่อไปคือคำว่า bombard bombard with phone calls and text แปลว่า bombard ก็คือเหมือนแบบปาระเบิดโยนเข้าไปเยอะๆ ก็คือโทรหาหรือส่งข้อความหาแทบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ เดี๋ยวลองมาดูประโยคตัวอย่างที่แบบ ถ้าเจอกันแล้วพูดแบบนี้แรก ๆ นะ อาจต้องระวังนิดนึงนะคะอ่ะลองไปดู I want to sit down with you. I want to sit down with you แปลว่าผมเนี่ย หรือฉันเนี่ยอยากจะหยุดชีวิต อยากจะแบบตั้งหลักปักฐานคุณเลยนะคะ อ่ะ อันต่อไปอันที่สอง You are my everything in my life. You are my everything in my life. คุณคือทุกๆอย่างในชีวิตของผมเลย อันสุดท้าย I have never met anyone as perfect as you. ผมไม่เคยเจอใครที่สมบูรณ์แบบหรือ perfect ได้เหมือนคุณมาก่อนเลย ใครที่เคยเจอ love bombing บ้างนะ มาแชร์กันได้นะคะ หวังว่าได้ความรู้กันนะคะ